สบายดีทุกคนวันนี้เฮาสีพ้าไปซอกเบิงว่าน้ำกำเนิดของน้ำที่ว่าไหลออกนีน้ตัวขิปกอนนี้มันออกมาตแตะใสแวเฮาสีไปซอกเบิงน้ำกันเลยเดี๋ยวเาขาน้ำกันไปเนาะเชื่ว่าอยู่จุดนี้เนาะมันจะเป็นพลานหินเนชื่ว่าอยู่ทางลุ่มของก้อนหินแต่พวกนี้เนาะ มันจะน้ำพายแบบน้ำไหลพายแต่ว่ามันชิมาแต่หูเนาะหูยืนครับยุบอะไเวณนี้นจะมีน้ำไหลน้ำไหลออกจากต้นหินลึกหินน้แล้วมันจะไปออกอยู่บนหินคิดก่อนฮะน้ำใส่น้ำใส่เลยเนาะ แลวเขาสื่อไปเบิงว่ยึดสายชัมันไหลมาจะแส่อยู่บริเวณนี้เพิ่นเอินว่าทำบองก็บ่แน่ใจว่าทำบ้องนี้นเห็นได้ซอมาแต่แสอาจจะเมน่นอยู่ก้อนหินเนาะเป็นหูเป็นนั้นแลน้วน้ำน้ำรอดออกมันอาจจะเอินทำบองและ จะมีก้อนหินเนาะมันจะเป็นโงนใหญ่ๆคนสามารถไปนั่งไปนอนอยืนนั่นได้เนาะมันกับโบโบบ่ถึงขั้นว่า่ายคือถ้ำเป็นวะแล้วไปเบิ่งกันว่ามันเกิดอะไรคือบอริเวณนี้เนาะมันจะเป็นก้อนหินเลยน้ำจะลอดจากขึ้นเราไปออกภูหันบนเดี่ยวเนาะคือที่เราเห็นในคลิปก่อนๆน,นั้น อยู่ระหว่างทางไปนะมันก็จะมีสุ่มเอ,เอินไม่ก้วยสร้างเนอนนี่ไม่ก้วยสร้างหรือว่าอ้อยสร้างนั่นเองคนคนจะเอามาใส่สารติดเข้ามันจะเหนียวทนทานตัวนี้เดี๋ยวเราไปเพิ่งกันว่ามันดูวันไหนเดี๋ยวเราสีลอดปลานี้ไปนะ พานี่ก็ค่อนข่างวัดตึบแต่ว่ากระบดตตึบไหลแระวัางทางก็มีเนาะนี่อแหนะไม้กวอยสร้างนี่ยนะทางไปมันจะมีไม้กวอยสร้างเนาะนำเนาะอ้เนี่ทางมันกัดสิบ bên pa nào pa may quay sang phải thang này lắm mình ชิลลอดไปนี่โบริเวณนี่ก็จะเป็นเขตอนุร,รักษ์ของป่าสงวนด้านอนุร,รักษ์ภูเขาควายึ่งบริเวณนี้เพิ่นเอิ้นว่าทำบองนะทางขึ้นนี่มันงวนหินเนาะมันยุลมนีมันน้ำไหล năm lại luôn Hả à! về thang này ba นี่ยนอย่าให้ชลงไปลุ่มนี่นี่ก็คือรอดท้ำน้ำลบด้วยอันนี้แถวนี้แหละเพื่นทถ้ำบองนะมันจะเป็นหินใ่ๆหินเงืบและจุดกำเนิดของน้ำมันไหลมาแต่พี่เนาะ แต่มันสิลงไปลุ่มบอนที่ว่าเ้าเห็นหูน้ำออกนในคลิปแล้วเนี่เนมันจะซุ่มแล้วก็มีน้ำอยู่แถวนี้มันจะไหลมันแตกพอจบคลิปสักนี้เนาะเ้าใจที่อับสม